สร้อยข้อมือ 2 บาทค่ะ วันนี้นะคะ ขนาดความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 16.5 ถึง 17 นะคะ ไซส์ข้อมือกลางๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูลายพร้อมกันเลยค่ะ แบบลายเม็ดข้าวโพดค่ะ ตกแต่งตรงกลางนะคะ ด้วยลายดอกไม้ค่ะ พร้อมห้อยจี้หัวใจค่ะ แบบลายสร้อยลายมีนาค่ะ ตกแต่งด้วยลูกตุ้มนะคะ จะเป็นงานฉลุนะคะ พร้อมห้อยจี้หัวใจค่ะ สร้อยข้อมือลายแปดเสาค่ะ ตกแต่งด้วยตัวลูกตุ้มนะคะ พร้อมคั่นมีนานะคะ แล้วก็มีงานห้อยจี้หัวใจด้วยค่ะ ลายเม็ดประคำก็มีนะคะ จะเป็นงานเม็ดประคำพ่นทรายค่ะ ตกแต่งคั่นด้วยลายมีนาเลยนะคะ ห้อยจี้หัวใจค่ะ ลายโซ่ถักแต่งตุ้มค่ะ นี่เลยค่ะ งานน่ารักมากๆเลยนะคะ แบบงานเลสค่ะ จะเป็นงานสายเบนนะคะ งานถักแพรสายเบนนะคะ พร้อมตกแต่งด้วยจี้หัวใจค่ะ สำหรับงานเลสหน้ากว้างนะคะ ก็จะนี่เลยค่ะ เป็นงานเลสหน้ากว้าง งานแฟชั่นนิดนึงนะคะ มีทั้งเป็นงานลายหัวใจค่ะ แล้วก็เป็นงานจิกลวดลายด้วยค่ะ เลสสำหรับคุณผู้ชายก็มีนะคะ ก็จะเป็นงานเลสโรมิโอเลยค่ะ นี่เลย เผื่อถ้าไม่ชอบเป็นงานพ่นทรายนะคะ เป็นงานขัดเงาทองล้วนนะคะ เกลี้ยงๆเราก็มีนะคะ แบบงานสไตล์แฟชั่นก็มีนะคะ ก็จะเป็นทั้งงานลงยาแล้วก็งานประดับเพชรค่ะ ส่วนใครที่ชอบงานแบบตันนะคะ ก็จะเป็นงานแปดเสาตันค่ะ ตกแต่งด้วยลายลูกตุ้มนะคะ ประดับด้วยงานดอกพิกุลด้วยนะคะ หรือจะเป็นงานเลสสไตล์เส้นเล็กนะคะ เป็นงานเลสถักสวยๆเลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยงานลงยาให้ชมนะคะ จะเป็นงานสายเบนซ์นะคะ แล้วก็จะเป็นงานจี้กิมตุ้งกับถุงทองค่ะ เป็นงานลงยาสีเขียวเลยนะคะ
นี่รวมน้ำหนักเลยเอ้ยรวมน้ำหนัก
ลูกค้าต้องการสินค้าแบบไหนหรือว่าความยาวแบบไหนนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลย เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินคอยบริการให้เลยนะคะ